อันนี้ไม้สังไพรค่ะ ไม้สังไพรนี่มีความหมาย อันหนุ่มน้อยขี่จักรยานแบกไม้สังไพรมา แล้วมาถิ่มอยู่นี่ค่ะ มาถิ่มแล้วมาซ่อมมันจักรยาน ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ มันเป็นอากาศร้อน เอ้ยก็เบิ่งเพิ่นอยู่เด้อค่ะ เอ้ยว่าลาวเอ็ดตะเลอบ่าวอันนี้ว่า เพิ่นก็มาถิ่มแล้วมาซ่อมจักรยาน หมุนล้อไปหมุนล้อมาอยู่ เอ้ยก็เลย อ้าวว่ะ ก็เลยอัน พอดีมาฮู้จัก เอ้ยก็เลยบอกว่า โอ้ย ลาวบ่ค่อยพอ ว่าลาวบ่เต็ม มันว่าหั่น ก็คือเมาอย่างว่าเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน มันเป็นวิถีชีวิตของชนบทเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเว้า แล้วก็เลยมาถิ่มไม้สังไพรอยู่นี้ ยังบ่เห็นมาเอา เอ้ยก็เลยถ่ายลงเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เด้อ ไม้สังไพรนี่มีอันประวัติเด้อจ้ะนี่ แบกมาอยู่ดีๆเด้อค่ะ แล้วก็มาถิ่มลง แล้วก็ว่าล้อรถ อันล้อรถรั่วเพิ่นว่า ก็เอ้ยก็บ่รู้ว่าจริงหรือปลอมเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็บ่ได้ออกมาเบิ่งดอกค่ะ เอ้ยส่องกล้องเบิ่ง <laughs> เพราะว่าการออกมาก็บ่รู้เนาะ เฮาบ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ เพราะเอ้ยไปอันอยู่อันต่างประเทศมันยาวนานซี้นี่นะ ก็บ่ได้ย้านเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกมา เพราะว่ามันเพื่อในย่างออกมามันไกลอยู่ซี้นี่ค่ะ อันนี้ยังถ่ายให้เบิ่ง เล่าให้ฟังนะจ๊ะนะ ม่วนๆเด้อ